ECO CAR ราคาประหยัดพร้อมชุดแต่งรอบคัน สุดคุ้มแค่ไหนไปชมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้มดจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับ ECO CAR อีกหนึ่งคันที่ภูมิใจจะนำเสนอเลย รถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ เพิ่งตีเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะคะ หนึ่งจุดสอง GLX นะคะ โมเดลปี สองพันสิบสาม สีเทาดำคันที่อยู่ข้างหลังมดนี่เองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าคุ้มค่ามากแค่ไหนนะคะสำหรับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะคะ เป็นรถยนต์ ECO CAR นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้นะคะ เจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะ สาม สูบนะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ หนึ่งจุดสอง นะคะ GLX โมเดลปี สองพันสิบสาม นะคะ สีที่เราเรียกกันว่าสีเทาดำนะคะสำหรับเทาตัวนี้นะคะ โมเดลปี สองพันสิบสาม ยังเป็นสีเดิมก็คือสีเทาดำแบบนี้นะคะ แต่โมเดลปีปัจจุบันเนี่ยสีเทาของเขาจะค่อนข้าง soft ลงนะคะ เป็นสีเทาอ่อนนะคะ สีเทาอ่อนๆนะเนาะไม่ดำแบบแบบคันนี้เหมือนกับนวดที่จอดอยู่ด้านข้างเลย ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวคันนี้ให้ชมหมดแล้วนะคะ เราจะพาไปดูกองทัพ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ ที่จอดอยู่ด้านข้างเรามีทั้งหมด ห้า คันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคันนี้กันก่อนนะคะ ไปเริ่มดูที่กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นโมเดล สองพันสิบสาม อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะคะสำหรับรุ่น GLX นะคะคันนี้นะคะ แต่ลูกค้านะคะ ท่านเดิมได้ไปเปลี่ยนเป็นแม็กมาให้แล้วนะคะ แม็กขอบ สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะคะ ได้ไปก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กใหม่แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็นะ มัน กี่ปีอะน้องออยรถปี สองพันสิบสาม แปด ปีไหม อ่าเจ็ดปี เจ็ด ปีนะ รถ เจ็ด ปีนะคะคันนี้ นะคะ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยสำหรับมิราจนะคะ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลต่อลิตรเลยนะ น้องออยสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE แล้วก็ ความที่ว่ามีสเกิร์ตรอบคันให้นะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าสีเทาดำคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มดจะบอกอยู่เป็นประจำเลยนะคะสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรความใส่ใจของลูกค้าแต่แต่ละท่านนะคะ กับการดูแลรถการรักษารถนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คู่มือการใช้งานนะคะ เข้ารับบริการของศูนย์นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ มีให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวนะ ออกห้างป้ายแดงนะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราชมไปรอบๆคันค่ะ มาดูด้านท้ายก่อนนะคะอ่าสังเกตนะคะอ่ารถคันนี้เขาเรียกว่าอะไรชอบแต่งรถเนาะไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันเปลี่ยนล้อแม็กนะคะฝาถังก็ใส่โครเมียมมานะคะไฟท้ายนะคะก็ติดโครเมียมกันเขาเรียกกันชนเนาะกันกระแทกมาด้วยนะคะสำหรับแล้วก็มือเปิดนะด้านท้ายก็ติดโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ มือเปิดทั้งสี่ด้านประตูทั้งสี่ด้านนะคะก็ติดตั้งโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะคะกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะตัวนี้ อ่ารู้สึกตกแต่งตรงนี้ด้วยนะเป็นสีแดงๆนะคะแล้วก็ภายในนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าแบบเดิมๆนั่นแหละจากโรงงานนะคะแล้วก็ตรงแท่นเกียร์เขาจะไปติดอะไรอะติดสีแดงๆเป็นเป็นแบบว่าเออเสริมอันนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE คันนี้มาเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่อง ด้านหน้ากัน อ่า เดิมนะถามว่าเดิมไหมเดิมมากมายยังไม่ได้มีการทำความสะอาดกันเลยนะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะคะสังเกตจากหัวน็อตได้นะคะตัวนี้นะยังเดิมๆอยู่นะคะยังไม่มีการแกะนะคะสำหรับหัวน็อตนะคะเดิมนะคะ เครื่องยนต์ ECO CAR นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะสามสูบนะคะเจ็ดสิบแปดแรงม้านะคะสำหรับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะคะ หนึ่งจุดสอง GLX โมเดลปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะราคานะเรารีวิวกัน แจ้งราคากันนิดนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนสบายๆเพียงแค่ สามพัน กว่าอ่า สามพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะคะ หนึ่งจุดสอง GLX คันนี้นะคะยังไงมดฝากอ่า MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง GLX คันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแต่นะคะลูกค้าท่านใดนะที่สนใจ Mitsubishi นะคะรถยนต์ ECO CAR นะคะบอกได้เลยว่ามีมากมายให้ท่านเลือกนะคะน้องออยพาคุณผู้ชมนะคะเดินมาสัมผัสอีกมุมหนึ่งของเรานะคะก็คือด้านฝั่งนี้จะเป็น MITSUBISHI MIRAGE นะคะโมเดลใหม่โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า นะคะจอดอยู่ที่นี่นะคะมีทั้งหมด ห้า คันนะคะมีสีดำนะคะสามคันแล้วก็สีเทาน่ะสองคันนะคะทั้งหมดเป็นรุ่น GLX นะคะโมเดลปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะมีให้ชมอย่างมากมายเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะสามารถโทรสอบถามมดเข้ามาได้นะคะและมีบางคันที่มดได้รีวิวไปแล้วบ้างก็มีนะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE เราไม่ได้มารีวิวกันเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นกองทัพเนาะปกติแล้วเนี่ยก็คือเราจะรีวิวกันเป็นคันๆไปนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะอีกตัวหนึ่งที่ราคาประหยัดมากๆเลยสำหรับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะคะโมเดลปี สองพันสิบหก นะคันนี้ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวนะน้องออยเดี๋ยวดูนิดนึง อ่าใช่ตัวนี้โมเดลปี สองพันสิบหก GLX นะคะ คันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะและมีสีเทาอีกคันหนึ่งนะคะโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด อยู่ด้านนู้นนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่กำลังมองหารถยนต์ ECO CAR นะคะไม่ว่าจะเป็นโมเดลปี สองพันสิบส อง สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดา เรามีมากมายให้คุณผู้ชมทุกท่านได้เลือกสรรกันนะคะ คลิปนี้ถือว่าพิเศษนิดนึงนะคะ มดไม่ได้รีวิวเพียงแค่เจ้าคันนี้นะคะ แต่ไฮไลท์มันคือคันนี้นะที่นำมาให้ชมกันก็คือโมเดลปี สองพันสิบสาม แต่เราจะบอกว่าของเรามีให้เลือกสรรอีกมากมายนะคะ ในคลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมดูได้ Mirage ห้า คัน หก คันด้วยซ้ำนะ เอามาหยอดยังไม่หมด ใช่ อยู่ฝั่งนู้นก็มีแล้วก็ Mitsubishi Attrage ก็เยอะอีกเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีฟ้า สีขาวนะ แล้วก็สีเทา ใครที่กำลังมองหารถยนต์ ECO CAR บอกได้เลยว่า ที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์มีให้เลือกทุกรถจบทุกเงื่อนไขนะคะ เพราะฉะนั้นจบคลิปนี้นะคะ สามารถยกหูโทรสอบถามมดได้นะคะสำหรับคลิปนี้มดขอฝากเจ้า Mitsubishi Mirage นะคะ คันนี้โมเดลปี สองพันสิบสาม กับชุดแต่งรอบคัน พร้อมความคุ้มค่าราคาแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีเทาดำและอีก ห้า คันที่อยู่ฝั่งทางนู้นเป็นโมเดลใหม่นะคะ ก็คือเป็นตัวหน้าใหม่นะคะ ฝากไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สนใจคันไหนสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ